สวัสดีครับผม กับสายล่าคือเก่าพี่น้อง นี่ก็อยู่สวนครับผม วันหยุดครับ ว่าสิไปออกหาไปต่อนกอยู่คือเก่าพี่น้องวันนี้เอาหัวอาหารมาให้ปลาครับผมดูครับ ปล่อยไว้พี่น้อง เจ้าของสระครับพี่น้อง <laughs> เจ้าของสระครับ เจ้าของสระเฝ้าสวนครับผม บักเสือลอยครับผมบักเสือลอยนี่พี่น้อง นี่ครับผม มื้อนี้ก็ เอาหัวอาหารมาให้ปลาครับผมเดี๋ยวก็สิออกไปหาต่อนกคือเก่าครับพี่น้องหาเลาะยิงนกคือเก่าครับผม ตอนสายๆครับผมมื้อนี้4 โมงแล้วครับผม ได้มาโตหนึ่งครับ เอาเบ็ดมานำครับผม พี่น้อง ได้มาโตหนึ่งครับ นี่ครับผม ปลาคอใหญ่พี่น้อง <laughs> บักเสือลายมันจากสิเล่นงานอยู่ครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปหมายเก่าครับผม ทางนู้นครับ นี่ครับผม ทางนี้ข้ามบ่ได้แล้วครับพี่น้องน้ำมันมากครับผม น้ำห้วยครับ อุดมสมบูรณ์ครับผม ครับผมหมายเก่าทางนู้นพี่น้อง นู้นครับผม ต้นไม้ทางนู้นครับผม บ่รู้คือกันครับผมสายๆสิมีมาหรือเปล่าพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นเขาดุดเข้าครับผม นกมันไปอยู่กลางทุ่งกลางนาหมดครับ น้ำป่านี่บ่มีนะพี่น้อง ปลากระพงนี่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ดูดครับผม นักประดาน้ำครับผมลงน้ำไปแล้วครับ รุ่นนี้สะเทือนน้ำสะเทือนบกครับพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเจอกันครับผม เดี๋ยวไปลุยกันเลย เดี๋ยวเจอกันที่นู่นครับผม ต้นนู่นแหละครับผม ไป โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุยกันครับผม มองนู่นครับผม ไปเตรียมอุปกรณ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง บักนั้นลงน้ำเทือที่สองแล้วครับ <laughs> หมา มันขี้ร้อนครับพี่น้อง น้ำในห้วยยังบ่ทันดักแห้งหรอกพี่น้องมีไก่ปลามาขันอยู่ครับผม มีไก่ปลาครับ มีมาอยู่ครับ แต่ว่า ยังบ่เข้าดอกครับพี่น้อง มีมาขันมีมากระตากอยู่ครับผม ยังบ่มีไก่ตออยู่ครับพี่น้อง ผู้ใดมีแนะนำ แน่ครับผม คอมเมนต์มาแน่ครับผม ของค่ายไหนหมานครับ นั่นมันสีขามมานำครับ โอ้ครับ มีเกาะอยู่ครับพี่น้องไปแล้วครับผม ไปเด้อครับผมหาเลาะไปเรื่อยๆครับผม เลาะตามทางนี้ไปครับผม ผักสลายนี่ มานี่ดิ อ่ะ สวัสดีก่อน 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 เดี๋ยวสวัสดี สวัสดีก่อน นี่ครับ สวัสดีครับผม นั่งลง มาสวัสดีก่อน นั่งลงนั่งลง มาสวัสดี สวัสดีกัน บักห่านี่ครับผม ไม่ค่อยได้การได้งานแล้วครับพี่น้อง มาเล่นน้ำซื่อๆนะครับผม หาอยู่หากินคือเก่าครับผม ข้าวโพดแปลงนี้เพิ่นน่าสิบ่ได้ดูดหรอกครับพี่น้อง ข้าวโพดวัดห่างครับผม มันขึ้นหน่อยครับผมดู ฝักมันก็พอมีอยู่ครับ นี่ครับผม ฝักมันก็พอมีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันขึ้นห่างครับผม น่าสิเอาคนมาหักเอาครับ มือก้อนไก่ปลาครับนอนอยู่เซิงนี่พี่น้อง มีรอยหนูครับผม รอยหนูกินข้าวโพดครับพี่น้อง โอ้ เนาะ รอยหนูครับ กินข้าวโพดครับผมนี่ นี่พี่น้อง มาตักกระต่ายอยู่สองมือครับ บ่ได้ครับพี่น้อง ถอดใจแล้วครับผมนายพรานถอดใจแล้วครับ ข้าวโพดเพิ่นก็ฟักใหญ่อยู่พี่น้องแต่ว่า มันห่างครับผม บ่ได้เรื่อง <laughs> แต่ก่อนไก่ปลาขันอยู่ทางนี้พี่น้อง ไก่ตัวเมียครับผม มื้อนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่าแล้วครับผม วันหยุดครับผมกว่าสิเฮ็ดงานบ้านแล้วครับพี่น้อง โอ้ บักเสือลาย นำทางไปเลย ไป เข้าป่าเถอะมึงอะ โอ้ ต้องเอาน้ำมาเผื่อมันนำพี่น้อง <laughs> บางเทื่อมันก็หนีกลับก่อนครับผม บ่ได้มาหลายมื้อแล้วครับผม ซุ้มน่าสิพังไปเบิดแล้วครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันที่ซุ้มครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง เก็บเบิดครับพี่น้องมื้อนี้ เรียบร้อยครับผม บ่ถืกพี่น้อง โอ้ ไปแล้วครับผม เงียบกริบเลยพี่น้อง ฝนก็ตั้งเค้ามาครับผม เที่ยงกว่าแล้วครับผม เงียบกริบ หมายนี้บ่หมานแล้วครับพี่น้อง นกเขาไปเบิดแล้วครับ เพิ่นดูดข้าวกันครับผม กำลังดูดข้าวครับพี่น้อง นกมันลงกลางทุ่งกลางนาพุ้นนะครับผม ต้องไปหาหมายใหม่แล้วครับผม พุ้นนะครับ กลางทุ่งกลางนาแล้วครับผม <laughs> อู้ พี่น้อง นั่งจนเมื่อยแล้วครับผม ลำโพงออกมากับแบตเบิดครับ มาทันได้เปิดดูครับผม แป๊บเดียวครับผม แบตเบิดไปแล้วพี่น้อง โอ้ ลืมชาร์จไว้ครับ <laughs> นั่งรอครับผม นกเขาบ่มีมาจักตัวครับพี่น้อง ไปลงทางอื่นเบิดนะครับผม บรรยากาศเย็นสบายครับผม คล้ายสิมีฝนครับ คันบ่มีมาก็สิกลับแล้วครับพี่น้อง บักเสือร้ายหนีกลับไปแล้วครับผม โอ้ เดินมานำกันอยู่ดีๆ ครับผม ร้อนครับ หิวน้ำครับพี่น้อง ปาดน้ำให้มันกินครับ มันบ่ทันกินครับผม วิ่งกลับบ้านไปแล้วครับผม แล่นไปแล้วพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวนั่งรออีกจักหน่อยครับผม คันสิมีมาก็คงสิได้นั่งต่อครับผม ถ้าบ่มีก็ได้กลับบ้านครับพี่น้อง เมื่อยแล้วครับผม มาแล้วพี่น้อง นกเอี้ยงคือเก่าครับผม ได้อยู่สามตัวครับ สองตัวครับผม สองตัว สามตัวครับ เอาครับผม จัดการครับผม เมื่อยแล้วครับ ไปทอดกรอบพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง นกเอี้ยงคือเก่าครับผม ได้อยู่สามตัวครับ สองตัวครับผม สองตัว สามตัวครับ เอาครับผม จัดการครับผม เมื่อยแล้วครับ ไปทอดกรอบพี่น้อง สิยิงถูกหรือเปล่าบ่รู้พี่น้อง บอกว่าทอดกรอบครับผม <laughs> โอ้ย นี่ครับ มีแต่นกเอี้ยงครับมาครับผม แล้วก็นกน้อยอยู่พี่น้อง นี่ครับ มาสามตัวครับผม นั่งจนเมื่อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่ได้หยังกลับบ้านดอกครับ ไปถึก โอ้ ไปแล้วครับผม นั่นนะครับ ทอดกรอบพี่น้อง โอ้ ตาย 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 โอ้ ครับ มื้อนี้บ่หมานครับผม ได้อยู่สามตัวครับ สองตัว สามตัวนะพี่น้อง นกเขาบ่มีมาเลยครับผม ต้องหาหมายใหม่นะพี่น้อง หมายนี้เงียบกริบแล้วครับผม นกมันไปกลางท่งกลางนาหมดครับผม ฝนเหมือนสิมีฝนครับผม นี่กำลังเวลาเกือบบ่ายโมงครับผม ดู มาตั้งแต่ 4 โมงครับผม มีเมฆมากครับผม ฝนคือสิตกครับ โอเคพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เสียเวลารับชมครับผม บ่ได้เจอกันโดนครับผม มื้อนี้ก็วันหยุดครับผม ไปเฮ็ดงานครับ วันหยุดก็ได้ออกล่าจักเทื่อหนึ่งพี่น้อง โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่พี่น้อง ไปก่อนแล้วครับผม